มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยค่ะ คนนอกทำให้ต้นไม้จีโน่ส่งเสียงออกมาจริงๆอย่างนั้นหรอ ในสำนักงานแบ็กโกกรุ๊ป ฮาร์ดแมนถามลูกน้องของเขาด้วยความช็อก ลูกน้องคนนั้นก็คือสองคนที่ยืนต่อคิวอยู่ด้านหลังแฮนเซนในตอนที่เขาทำการทดสอบ ข้าสาบานได้ว่ามันเป็นความจริง ข้าได้ยินมันกับหูของตนเอง ลูกน้องคนหนึ่งรีบพูดขึ้นมา เจ้ารู้ไหมว่าเขาคือใครและตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน ฮาร์ดแมนถาม สิ่งมีชีวิตที่สามารถทำให้ดอกไม้ส่งเสียงออกมาได้นั้นมีโอกาสถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะวิวัฒนาการ ถ้าแฮนเซนกลายเป็นขุนนาง เขาก็จะกลายเป็นคนหนึ่งที่น่านับถือ ทางแบ็กโกกรุ๊ปจึงต้องการตัวเขา ถ้าพวกเขาทำให้แฮนเซนมาเป็นพวกเดียวกับพวกเขาได้ มันก็จะเป็นอะไรที่ดีมาก ข้าเองก็ไม่แน่ใจนัก แต่ข้ารู้ว่าเขามาพร้อมกับเจ้าหน้าที่หลัน ลูกน้องพูด คนที่เจ้าหน้าที่หลันรู้จัก ถ้าอย่างนั้นก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องยากอะไรฮาร์ดแมนบอกให้ลูกน้องของเขาออกไป หลังจากนั้นเขาก็โทรไปที่สำนักงานตำรวจ หลังจากนั้นเพียงไม่นานฮาร์ดแมนก็ได้รับข้อมูลของฮันเซนมา คนนอกที่เข้ามาที่นี่โดยบังเอิญ แถมยังเป็นคนที่มาจากเผ่าพันธุ์ไร้ชื่อ นี่เป็นโอกาสที่ดีจริงๆ หลังจากที่ฮาร์ดแมนอ่านข้อมูลของฮันเซนเสร็จ เขาก็ลุกขึ้นยืนและสั่งลูกน้อง ไปเตรียมรถให้ข้าเดี๋ยวนี้ ข้าจะไปที่สุสาน ขณะที่ฮันเซนกำลังอยู่ในห้องรักษาความปลอดภัย เขาก็เรียนรู้เกี่ยวกับภาษาของที่นี่ไปด้วย เขาสามารถพูดภาษาของที่นี่ได้ในเวลาเพียงไม่กี่วัน ถึงแม้เขาจะยังพูดได้ไม่คล่องนัก แต่อย่างน้อยๆลุงครูก็สามารถเข้าใจสิ่งที่เขาพยายามจะพูดได้ นอกจากที่เขาต้องพูดคุยกับคนอื่นให้ได้แล้ว ฮันเซนยังอยากที่จะเรียนรู้ข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตมากขึ้น ดังนั้นการเรียนรู้ภาษาจึงเป็นสิ่งจำเป็น ทันใดนั้นเองเครื่องมือสื่อสารของฮันเซนก็ดังขึ้นมาตามด้วยเสียงของลุงครู ฮันเซน มีคนต้องการจะพบเจ้า เขาบอกว่าเขาเป็นผู้จัดการของแบ็กโกกรุ๊ป ฮันเซนมองดูผ่านกล้องวงจรปิด และเห็นชายที่มีหูแมวสีดำยืนอยู่ด้านนอกสุสาน เขาแต่งตัวอย่างเรียบร้อยและดูเป็นทางการ ฮันเซนรู้สึกสับสนขึ้นมา เขาไม่รู้จักใครที่นี่ ดังนั้นจู่ๆทำไมถึงมีผู้จัดการคนหนึ่งมาตามหาตัวเขาได้ แต่ฮันเซนรู้ว่าไม่สามารถหลีกหนีจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ดังนั้นเขาจึงออกไปพบกับฮาร์ดแมน เจ้าคือฮันเซน ข้ารู้สึกยินดีมากที่ได้มาพบกับเจ้า ข้าคือผู้จัดการของแบ็กโกกรุ๊ป ชื่อของข้าคือฮาร์ดแมน นี่คือนามบัตรของข้า ฮาร์ดแมนดูเหมือนกับเป็นคนที่ค่อนข้างถ่อมตัว แล้วเขาก็ส่งนามบัตรให้กับฮันเซนด้วยสองมือ ฮันเซนรับมันมา ตอนนี้เขาพอที่จะเข้าใจภาษาของดาวเคสได้บ้างแล้ว ซึ่งอีกฝ่ายเป็นผู้จัดการของแบ็กโกกรุ๊ปจริงๆ เจ้ามาหาข้าด้วยเรื่องอะไรอย่างนั้นหรอ ฮันเซนถามฮาร์ดแมนด้วยภาษาของแมวเคส ฮาร์ดแมนรีบตอบกลับมา ข้าต้องการจะเชิญเจ้ามาเข้าร่วมแบ็กโกกรุ๊ปของพวกเรา ข้าต้องการให้เจ้าเป็นหนึ่งในสมาชิกทีมนักล่าของเรา แบล็คโกกรุ๊ปถือว่ามีอิทธิพลบนดาวเคส พวกเรายินดีที่จะจ่ายเงินให้กับเจ้าอย่างงาม ฮันเซนเข้าใจว่าชายคนนี้ต้องการอะไร แต่เขายังไม่มีเวลาตรวจสอบฝ่ายที่มีอำนาจบนดาวแห่งนี้ เขายังไม่รู้ว่าใครเป็นใครและแบล็คโกกรุ๊ปคือบริษัทแบบไหนกันแน่ แต่ฮันเซนรู้ว่าในจักรวาลจีโน่แห่งนี้หลายๆ บริษัทจะมีทีมนักล่าของตนเอง ซึ่งหน้าที่ของทีมนักล่าก็คือการล่าซีโนเจเนอิก ทีมนักล่าไม่ได้มีแต่ขุนนางเสมอไป หลายๆ ทีมนั้นประกอบไปด้วยนักสู้สามัญชนธรรมดาๆ ซึ่งพวกเขามักจะถูกเรียกว่าเบี้ยตัวหนึ่ง ฮาร์ทแมนต้องการจะใช้เงินจำนวนมากเพื่อซื้อตัวฮันเซนให้เข้าร่วมทีมนักล่าและให้เขาเป็นสมาชิกหลักของทีม แต่ทั้งที่ฮันเซนยังไม่มีชุดเกราะหรืออาวุธจีโน่ของตนเอง ฮาร์ทแมนก็ต้องการจะเซ็นสัญญาและมอบทรัพยากรเพื่อช่วยให้เขาวิวัฒนาการ และเมื่อฮันเซนสร้างชุดเกราะและอาวุธจีโน่ขึ้นมาได้เมื่อไหร่ พวกเขาก็จะให้สัญญาอีกหนึ่งฉบับกับฮันเซน เพื่อที่ฮันเซนจะได้กลายเป็นสมาชิกในทีมนักล่าอย่างเต็มตัว มันดูเหมือนกับว่าฮาร์ทแมนต้องการจะซื้อตัวฮันเซนก่อนล่วงหน้า โดยหวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะกลายเป็นขุนนาง ถ้าฮันเซนสามารถสร้างอาวุธจีโน่ขึ้นมาได้ ฮาร์ทแมนก็จะจ่ายเงินให้กับเขาเพิ่มขึ้นไปอีก แต่ถ้าฮันเซนไม่สามารถสร้างอาวุธจีโน่ได้ สัญญาที่เซ็นเอาไว้ก็จะไร้ความหมาย ถึงเขาจะยังติดพันธสัญญานั้นอยู่ แต่เขาก็จะไม่ได้รับเงินมากมายอะไร ฮันเซนไม่ได้รู้สึกสนใจในสัญญาล่วงหน้าแบบนั้นมากนัก แต่มันมีอยู่เงื่อนไขหนึ่งที่ทำให้ฮันเซนยอมเซ็นสัญญาไป ฮาร์ทแมนให้สัญญากับฮันเซนว่าเขาจะไม่ถูกจับตามองในงานที่ทำ และเขาจะได้รับสัญชาติของที่นี่ ซึ่งสำหรับคนนอกแล้วนั้นเป็นสิ่งที่จะทำให้ชีวิตของเขาง่ายมากขึ้น เมื่อเข้าไปเป็นสมาชิกแบ็คโกกรุ๊ปอย่างน้อยๆ ฮันเซนก็จะได้รับเงินและทรัพยากร ซึ่งมันจะช่วยแก้ปัญหาในตอนนี้ของฮันเซน และเขาก็ไม่จำเป็นต้องทำงานอยู่ที่นี่อีกต่อไป นอกจากนั้นถ้าฮันเซนสร้างอาวุธจีโน่ขึ้นมาและเข้าร่วมกับทีมนักล่า มันก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไร มันเป็นโอกาสที่ดีที่เขาจะได้เข้าร่วมกับคนที่มีประสบการณ์สูง และได้เห็นว่าการต่อสู้กับซีโนเจเนอิกเป็นแบบไหนกันแน่ ฮันเซนเพิ่งมาเป็นคนเฝ้าสุสานได้สิบวัน และสองวันต่อมาฮาร์ทแมนก็จัดการเรื่องเอกสารและขั้นตอนที่จำเป็นทุกอย่างจนเสร็จสิ้น เขาได้มอบที่อยู่อาศัยอย่างดีให้กับฮันเซน แถมเขายังมอบจีโน่ฟลูอิดให้กับฮันเซน เพื่อให้ฮันเซนสร้างอาวุธจีโน่ขึ้นมา ฮันเซนอาศัยอยู่ในฐานทัพของแบ็คโกรกรุ๊ปเป็นเวลาสี่เดือน ซึ่งในแต่ละวันเขาจะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการอาบตัวเองในจีโน่ฟลูอิด จนในที่สุดเรื่องราวของยีนก็เริ่มมีท่าทีว่าใกล้จะวิวัฒนาการแล้ว ตามกฎหมายของดาวเคส ในระหว่างที่จะวิวัฒนาการนั้นจำเป็นต้องอยู่ภายใต้การจับตาดูอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะคนที่สามารถทำให้ดอกไม้ส่งเสียงออกมาได้อย่างฮันเซนนั้นมีโอกาสจะกลายเป็นซีโนเจเนอิก ดังนั้นเขาจึงต้องจับตามองจนกระทั่งขั้นตอนทั้งหมดเสร็จสิ้น ดาวเคสได้ส่งคนมาดูการวิวัฒนาการของฮันเซน ซึ่งเฮยซินและหลันเซอร์ก็มาอยู่ในหมู่คนที่มาด้วย ฮาร์ทแมน นี่คงจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากสินะ เจ้าจ่ายเงินเพียงแค่นิดเดียวกับคนที่มีโอกาสจะกลายเป็นขุนนางได้แบบนี้ เฮยซินนั่งลงแล้วก็เริ่มสนทนากับฮาร์ทแมน ฮาร์ทแมนหัวเราะ มันยังบอกได้ยากว่าเขาจะสร้างอาวุธจีโน่ขึ้นมาได้จริงหรือเปล่า ถึงแม้ดอกไม้จะส่งเสียงออกมา แต่โอกาสที่เขาจะทำสำเร็จมันก็แค่ห้าสิบห้าสิบ ทุกคนสามารถได้ยินถึงความอ่อมน้อมถ่อมตนที่เสแสร้งในเสียงของฮาร์ดแมน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นจริงๆแล้วถือว่าสูงมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคำนึงเรื่องที่มีเพียงแค่น้อยคนเท่านั้นที่จะทำให้ดอกไม้ส่งเสียงออกมา ลันเซอร์สังเกตฮานเซนผ่านหน้าจอด้วยความสนใจ เธอได้เห็นตอนที่ฮานเซนทำให้ดอกไม้ส่งเสียงออกมา แต่หลังจากนั้นเธอก็ไม่ได้รู้เรื่องราวของเขามากนัก ในตอนที่เธอไปหาฮานเซนที่สุสานนั้น ฮาร์ดแมนก็ได้พาตัวฮานเซนไปแล้ว ลันเซอร์อยากที่จะเห็นว่าฮานเซนจะกลายเป็นขุนนางได้จริงๆหรือเปล่า ถ้าเขาจำได้จริง เขาก็จะมีความร่ำรวยและมีชื่อเสียงแทบจะไร้ขีดจำกัด ในตอนที่ฮานเซนปลดปล่อยพลังของเขาออกมาทุกคนก็เงียบไปและไม่มีใครพูดอะไรอีก ทุกคนจับจ้องไปที่เขาอย่างตั้งใจเมื่อฮานเซนใช้เรื่องราวของยีนเขาก็รู้สึกว่าผิวหนังกระดูกหรือแม้กระทั่งยีนของเขาเริ่มจะปลดปล่อยสสารบางอย่างออกมา สสารนั้นเป็นเหมือนกับต้นอ่อนที่งอกออกมาจากดิน ซึ่งผิวหนังของเขาก็คือพื้นดิน และสสารสีดำก็เริ่มออกมาห่อหุ้มตัวของเขาเอาไว้ สสารสีดำนั้นขยายออกไปเรื่อยๆแล้วก่อตัวเป็นชุดเกราะที่ห่อหุ้มทั้งร่างกายของเขา ยิ่งสสารสีดำออกมามากเท่าไหร่ชุดเกราะก็เริ่มจะดูเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นเท่านั้นฮาร์ดแมนจ้องมองแฮนเซนและชุดเกราะจีโน่ตาไม่กระพริบ มือของเขาชุ่มไปด้วยเหงื่อ เขาใช้ทรัพยากรไปพอสมควรกับแฮนเซน ดังนั้นถ้าการวิวัฒนาการของแฮนเซนล้มเหลว ฮาร์ดแมนก็จะสูญเสียทรัพย์สินของเขาไปไม่น้อยกับการเดิมพันครั้งนี้ แต่ถ้าแฮนเซนวิวัฒนาการได้สำเร็จ ฮาร์ดแมนก็จะร่ำรวยมากกว่าเดิมมาก ความคาดหวังที่จะได้ขุนนางคนหนึ่งเข้าร่วมแบล็คโกลกรุ๊ปนั้นทำให้เขาตื่นเต้นอย่างที่สุดเขาอาจจะสามารถขึ้นไปนั่งตำแหน่งประธานเลยก็เป็นได้ ทุกคนมองดูชุดเกราะจีโน่ของฮานเซนด้วยความสนใจ รันเซอร์เองก็สนใจเช่นกัน ส่วนเฮยซินก็ยังมีสีหน้าที่ไร้ซึ่งอารมณ์ใดๆ มันเกือบจะเหมือนกับว่าเรื่องทั้งหมดนี้ไม่ได้สำคัญกับเขาเลยสักนิด สิบนาทีต่อมาชุดเกราะที่ก่อตัวรอบๆฮานเซนก็เสร็จสมบูรณ์ ชุดเกราะสีดำที่เขากำลังสวมใส่อยู่นั้นดูละเอียดอ่อนมาก และมันก็ไม่มีข้อต่ออยู่เลย ในจังหวะที่ทุกคนคิดว่าขั้นตอนสิ้นสุดลงแล้ว ชุดเกราะก็เริ่มบิดเบี้ยวและมีลวดลายสีดำปรากฏขึ้นมาตามผิวของชุดเกราะ แต่ทว่าเมื่อสังเกตดูดีๆจะเห็นว่ามันไม่ใช่ลวดลายธรรมดาธรรมดา มันเป็นสัญลักษณ์และตัวอักษรบางอย่างที่ไม่มีใครในที่นี้เข้าใจ มันฝังลงไปในผิวของชุดเกราะราวกับการแกะสลัก เมื่อพวกมันปรากฏขึ้น ชุดเกราะของแฮนเซนก็ดูลึกลับขึ้นมากกว่าเดิม ไม่แปลกใจเลยที่เขาทำให้ดอกไม้ส่งเสียงร้องออกมาได้ ข้าไม่เคยเห็นชุดเกราะจีโน่ที่ดูเหมือนกับอะไรแบบนี้มาก่อนเลย ฮาร์ดแมนพูด การสร้างชุดเกราะจีโน่นั้นมักจะเป็นภาพที่น่าตื่นเต้นอยู่เสมอ แต่เขาคาดหวังเอาไว้ว่าแฮนเซนจะสามารถสร้างอาวุธจีโน่ขึ้นมาได้ด้วย เฮยซินยังคงไม่พูดอะไรออกมา เขามองไปที่แฮนเซนและชุดเกราะจีโน่ด้วยสีหน้าที่นิ่งเฉย ลวดลายที่ปรากฏบนชุดเกราะของแฮนเซนนั้นทำให้ชุดเกราะของเขาดูลึกลับและสวยงาม ถึงแม้มันจะไม่ได้ปลดปล่อยพลังมหาศาลออกมา แต่ชุดเกราะจีโน่ของหานเซินก็มีพลังประหลาดๆของมันเอง แน่นอนว่าชุดเกราะจีโน่ของเขาเพิ่งจะถูกสร้างขึ้นมาใหม่ ดังนั้นพลังของมันจึงยังไม่ได้มากมายอะไรนัก หลังจากผ่านไปสิบนาทีชุดเกราะจีโน่ของเขาก็หยุดการพัฒนา และดูเหมือนว่าคราวนี้มันจะสิ้นสุดแล้วจริงๆ สำหรับฮานเซินแล้วมันไม่เหมือนกับชุดเกราะจริงๆ เพราะมันให้ความรู้สึกราวกับว่าเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย สมองของฮานเซินรู้สึกมีชีวิตชีวามากขึ้น และทันใดนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงดังขึ้นในหัว ขั้นตอนการวิวัฒนาการเสร็จสมบูรณ์ ฮานเซินตกใจที่ได้ยินอย่างนั้น เพราะมันเป็นเสียงเดียวกับที่เขาได้ยินใน God Sanctuary เขาคิดว่ามันเป็นเพียงระบบบางอย่างของ God Sanctuary เท่านั้น มันจึงทำให้เขารู้สึกตกใจที่พบว่ายังคงได้ยินเสียงในหัวทั้งๆที่ออกมานอก God Sanctuary แล้ว จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ